เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับผมปืน 2548 หรือ PeunGaming นะฮะ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft swords Survival กันนะครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะฮะ จาก EP แรกนะครับ เราได้ไปตามหาเพชรลงเหมืองตรงเนี้ยเนี่ยด้านหลังเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ไปตามหาเพชรกันนะครับ ก็นานพอสมควรเลยนะ ประมาณ 30 นาทีก็จะหาเจอ จริงๆผมว่านานกว่านั้นแหละแต่ตัดมาได้แค่ 30 นาทีนะฮะเพราะตอนผมก็ตัดต่อก็ไม่ค่อยเก่งอะไรครับตอนนี้ครับ เราก็จะมา ทำดาบ กันนะฮะ โอเคครับจะเป็นไงนั้น ไปชมกันเลยเย้ โอเค ตอนนี้ด้านนอกก็ กำลังมืด อยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็มีเหล็ก คือผมทำเตียงนอนมาเพื่อที่จะ set spawn ไว้ตรงนี้นะฮะ แต่มันนอนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามี monster อยู่รอบตัวนะฮะ ผมเลยก็ จะมาทำสิ่งหนึ่งที่ ต้องทำนะฮะ โล่ครับ แต่โล่นี้มันจะไปเขียนว่า มันเป็นโล่ครับ แต่มันเขียนว่า Dragon Shield งง <laughs> ผมก็งง ครับเดี๋ยว gunpowder เก็บไว้กัน ผมก็จะออกไปหาอาหารด้านนอกด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปเก็บ gunpowder โอ้โห ยังมีถ้ำอยู่อีก ให้ตายเถอะนายท่าน ตอนนี้เราก็จะ trade มันได้นะครับ คือ stick ก็ trade เอา emerald มาได้แล้วอะดูดิ ดีกว่าพวก ก็คล้ายๆพวก NPC อะ ทุกทีนะ มันก็จะคล้ายๆพวก NPC นะไอ้พวกเนี้ยเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยว เราจะไปทำ ดาบกันเลยนะฮะ โอเคครับ ก่อนจะทำดาบนี้เราต้องมี สิ่งที่เรียกว่า อะไรล่ะ อะไรวะ obsidian <laughs> ก็จะคิดได้โอ้ คือสมองก็ลืมไปแล้วไง ไอ้พวกนี้มันล่องหนนะเพราะมีม็อบอยู่ไกลๆผมเปิด normal เป็นว่า ขอเชือกนี้นะ โอ้ยอาหารกูก็ไม่ได้เอามาลืมเอามา คือ ลง mod นี้แล้วแบบอาหารมันลดเร็วมาก คือมันลดเร็วจริงๆนะ คือแบบนี่ไงไก่ <laughs> คือตอนนี้ผมมี diamond อยู่ 9 เม็ดนะฮะ สิ่งที่ต้องการก็คือตอนนี้ คือ นั่นก็คือลาวา ลาวา ตอนนี้นะฉันต้องการก็แค่ นะ ตัวอะไรวะอ๋อสลาม เหมือนจะมีอะไรแดงๆ drop อยู่บนพื้นด้วยนะครับ <laughs> ซึ่งผมก็เตรียมบล็อกมาพร้อมแล้วนะ โดดลงไปเลย ปึ๊บ เนื้อซอมบี้นี่เองโอ้โถกูคิดว่าแล้วอ๋อเหี้ย ไปไป โอ้ ไปไป พวกสลามนะฮะ ก็จะเกิดตามเลวีนะฮะ ดี เอาจะได้เอา slime ball ไปทำ piston น้อง คือสลามมันแพ้น้ำเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ชึบเรียบร้อยครับเราต้องเอาลาวาไป สิ่งสำคัญต่อไปเลยครับ water <laughs> จริงๆมืดวะ มืดจัง กูเกลียดความมืด จะมาเอา water นะ water ก็คือน้ำน้ำคือชีวิตเอา เยี่ยมเลย ตักน้ำไม่ได้ นี่ได้มาแล้ว โอเค นี่ก็หาทางกลับขึ้นไปครับ ตอนนี้มันยังไม่ใช่ทางขึ้นนี่ <laughs> ขึ้นมาไว้แถวๆตรงนี้ โอเคก็ต่อบล็อกไปเลยแล้วกันนะ เหมือนว่าจะใกล้มืดแล้วนะฮะ นี่แล้วเราจะไปตรงไหนที่เราต้องการก็คือ obsidian แค่3อันครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นบ่อลาวาเผื่อเลยนะ อันนี้คิดสดนะไม่ได้คิดมาก่อน <laughs> คือความจริงๆมีความพิเศษหนึ่งของ add-on นี้นะคือ จะเรียกว่าอะไรปิด5ช่องแล้วกัน ความพิเศษหนึ่งของ add-on นี้นะครับสำหรับคนที่กลัวระเบิดสามารถครับสิ่งที่เรียกว่า ก็จะวางลาวาลงไป แป้ว โอเคผิดคาด คือมันไม่วิ่งเข้าใส่ลาวาครับ กูงง หืม ต้องทำลาวา infinity สินะ ไป โอเค obsidian อันที่หนึ่ง ขุดนานมาก โอเคทีนี้ก็ต้องไปหา อ๋อใช่มันต้องวางจากด้านบนกูก็โง่จัง โง่มากโง่มากโง่ โง่ที่สุด <laughs> เราก็จะลงไปด้านล่าง ไปตรงที่มันมีลาวาก่อนหน้านี้นะครับ เหมือนจะมีด้านล่างตรงนึงที่ ตรงไปตรงที่ขุดเจอเพชรอะมันจะมีลาวาอยู่จำได้ นี่ไงทำไอ้นี่ได้ <laughs> เหมือนว่าจะทำสมุดเขียนได้ด้วยเช่นกัน ชั้นไหนวะจำไม่ได้ตรงนี้ ใช่ใช่อ๋อใช่ตรงนี้มีลาวาอยู่ เหล็กกับถ่านน้องผมลืมขุดไปอีกแล้วเนี่ย จริงๆถ้ำก็ยังสำรวจไม่หมดอะนะ ก็แบบ โคโรนาไวรัสครับ เห็นไหมตรงลูกศรตรงหัวลูกศรอะ <laughs> นี่ก็ด้วยโอโคโรนาไวรัส ตรงนี้เหมือนมีน้ำอยู่ฮะ จะไม่ไปสำรวจแล้วกันนะ นี่ตรงเฮ้ยตรงนี้ลืมขุดได้ไงเนี่ย ขุดไปครับ lapis กับ redstone นี่คือส่วนสำคัญในการทำดาบเลยนะฮะ คือต้องมี เหล็กก็ไปทำดาบได้ครับ ดาบชื่อ Master Sword หรือเปล่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ปืนใช่แล้ว ครับก็ วางไป เรียบร้อย สำเร็จครับ obsidian ก็ไม่แน่ใจว่าด้านตั้ง ลงไปสัก2บล็อกครับโอเคไม่มีลาวา นะอันที่หนึ่ง ขุดอันต่อไปครับ โอเคไม่มีลาวา อันที่สองครับ โอเคเรียบร้อย ส่วนถังลาวา bucket นี้ก็เก็บเอาไว้เลย มา เราจะขึ้นไปทำดาบกันนะครับ ก็ โอเคครับเนื่องจากที่นี้ก็มี ตัว craft นะฮะผมก็จะใช้ตัว craft ตัวนี้เป็นการ ทำ craft obsidian คือเอา obsidian มาวางอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บแล้วก็ diamond มา นี่ครับ ดาบอันแรกมาแล้วครับ Night Sword นะฮะ คือวิธีทำดาบเป็นดาบ Night Sword ครับ มันจะทำให้เราได้รับ buff ตามนี้เลยนะฮะ วิ่งเร็ว คือ speed ตีแรงแล้วก็โดดสูงครับ นี่คือ Night Sword คือโดดลงมายังไงก็โดน damage อะ <laughs> คือไม่ค่อยน่าลงสูง โดดสูงก็อาจจะไม่โดดสูงมากครับ ก็โดดสูงพอดีพอดี จริงๆก็มีวิธีทำอีกดาบหนึ่ง <laughs> ฝนตกพอดีฟ้าผ่าด้วย คือลง add-on นี้แล้วมันแบบฝนตกบ่อยขึ้น ตกใจ นี่ฮะนี่ก็คือดาบใหม่ของเราในวันนี้นะครับ บอกเลยว่า Iron Sword ยังไม่ซ้าย เราจะมาแบบช้าหน่อยแล้วกันนะ คือมันก็เราก็โดดสูงนิดนึงอ่ะโดดสูงเพราะว่า damage ก็ไหนลองตีแกะดิ แกะ2ทีท้ายครับ ตีไอ้นี่ก็น่าจะหลายทีอยู่อ่ะ <laughs> ตีแรงอยู่นะแกเนี่ย damage มันก็ไม่แรงมากครับ มันแบบเบาอ่ะ คือมันก็เบาอยู่หรอก คือไอ้ตัวที่ฆ่าเมื่อกี้มันมีโอกาสที่จะ drop obsidian ออกมาด้วยนะครับ obsidian ก็เอาไปทำพวกดาบพวกนี้ได้นะฮะ ดาบก็ไม่ค่อยโหดอะไรก็เป็นดาบแรกๆ เป็นดาบรุ่นแรกอ่ะ <laughs> รุ่นหนึ่ง Night Sword นะครับ ก็ นะครับก็จบ กันแค่นี้กันแล้วกันนะครับ damage ก็ไม่ค่อยแรงอะไรมาก ระวังโดดสูงแล้วตกมาโดน damage ด้วยเด้อ <laughs> โอเคครับก็จบกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ FGTCH กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ